แม่ลิเดียโผล่แสดงตัวหลังลูกสาวน้องเดมี่แอบหยิกใหม่ดาวิกากลางงาน ล่าสุดด้านใหม่ดาวิการ่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์อวตารในรอบ สิบสาม ปี ของการกลับมาภาค สอง โดยยังมีเหล่าบรรดาคนดังอย่างลิเดีย ศรัณย์รัชต์พร้อมสามีแมทธิว ดีน และลูกๆทั้งสองคน น้องดีแลนและน้องเดมี่ และงานนี้เลยได้เห็นโมเมนต์ที่ไม่รู้ว่าจะขำหรือสงสารก่อนดี เมื่อได้มีการถ่ายภาพร่วมกันบนเวที แต่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าทางด้านใหม่ดาวิกานั้นโดนมือปริศนาหยิกแขนกลางงานอีเวนต์ก่อนเฉลยว่าใครเป็นคนทำนั้นก็กดไม่ลงค่ะ โดยมือปริศนาหยิกแขนใหม่ดาวิกาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นมือของน้องเดมี่นั่นเองค่ะ ที่อาจจะอยากเล่นกับพี่สาวคนสวยก็ได้ค่ะ โดยงานนี้ทางด้านใหม่ดาวิกาได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับเล่าว่า แล้วประเด็นคือเป็นแขนข้างที่พี่ใหม่เพิ่งไปฉีดวัคซีนกันบาดทะยักมาอย่างปวด เป็นดาวิต้องเข้มแข็งขนาดไหนทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์หาสนั่นเลยทีเดียว ว่าน้องเดมี่คงจะหมั่นเคี้ยวพี่ใหม่ดาวิกาแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ทางด้านลีเดีย ศรัณย์รัชต์โผล่แสดงตัวหลังลูกสาวน้องเดมี่แอบหยิกใหม่ดาวิกา โดยทางด้านลีเดีย ศรัณย์รัชต์เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเดมี่ อยู่ๆก็หมั่นเคี้ยว ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทย news ออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ